กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ ได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ผิดถูกขออภัยด้วยนะครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้านะครับ มาแล้วนะครับ แม่จำเนียรลอตเตอรี่นะครับ แม่จำเนียรลอตเตอรี่นะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม หนึ่งเจ็ด ห้าเจ็ด สองสอง สองเก้า สี่สี่ แปดห้า เจ็ดเก้า แปดเจ็ด ห้าหก หกเก้านะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แม่จำเนียรลอตเตอรี่นะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้านี้นะครับ งวดนี้ก็มันๆเฮงๆทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้านะครับ มาแล้วนะครับ คุณไก่เจ้าพายุนะครับ วุฒินันท์สอนศรีนะครับ งวดนี้นะครับ ไก่วุฒินันท์สอนศรีนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม เด่นให้หลักห้ารองให้หลักสามนะครับ สี่เก้าหนึ่ง สี่สามหนึ่ง ห้าสามแปด สี่เก้าหนึ่ง สี่สามหนึ่ง ห้าสามแปด สองตัวนะครับ ให้หลักแปดมานะครับ ให้หลักห้าหลักสามหลักแปดนะครับ บนล่างเลยนะครับท่านผู้ชม ห้าแปด ห้าสอง ห้าสาม สามศูนย์ สามสอง สามแปด เก้าหนึ่ง สามหนึ่ง หกหนึ่ง หกเจ็ด นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ คุณไก่เจ้าพายุนะครับ วุฒินันท์สอนศรีนะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม ผิดถูกขออภัยนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ชอบกระจัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ ไปตามมาต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้านะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ศาลาพักใจนะครับ ปริญญาใจหัวใจเพื่อเธอนะครับ ให้มานะครับ ให้หลักสอง หลักสาม หลักหนึ่ง หลักหก หลักสี่ หลักเก้า หลักห้า หลักสอง หลักสาม หลักหนึ่ง หลักหก หลักสี่ หลักเก้า หลักห้านะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ศาลาพักใจ ปริญญาใจหัวใจเพื่อเธอนะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชม หนึ่งมิถุนายนหกห้านี้นะครับ งวดนี้ก็มันๆเฮงๆ ทุกทุกท่าน ทุกทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ท่านผู้ชม โชคดี มีโชค กราบสวัสดีครับ